ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นการเตรียมสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ทำการละลายสารโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์โดยใช้น้ำกลั่นในบีกเกอร์ และใส่น้ำกลั่นลงไป2ใน3ของบีกเกอร์นะคะ ต่อมาใช้แท่งแก้วในการคนเพื่อให้เป็นสารละลายเดียวกันนะคะ ค่ะเมื่อเป็นสารละลายเดียวกันแล้ว ก็นำกรวยแก้วมาใส่ในขวดวัดปริมาตรนะคะ แล้วเทสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ลงในขวดวัดปริมาตรได้เลยค่ะ